ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 367 480ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้มือวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาตัวรอง นะครับ เพราะว่ามันก็แต้มมันสูสีกันเนาะพี่น้องเนาะ2นี่ก็6คะแนน7นี่ก็5คะแนนมา7เนาะพี่น้องแต่ว่ามันเป็น74นะครับ เอาพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาตัวรอง74นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งโลด1กับ2เน้นที่2บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับก็มี0 1 2 5 6 7แต่ว่าก็ไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธที่ 22 ครับ8กับ9นะพี่น้อง ครับ1 2 3 7 8 9นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง18 19 28 29 38 39 นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้อง ครับ28 29 38 39ตัวเน้นพี่น้อง ครับกันมานำกันพี่น้อง79 89นะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้าย สุดนี้พ่อแต้ม ก็ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม